สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับสาวภูไทน้อย พากินพาม่วนอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ หดน้ำดอกไม้ไปหดน้ำดอกไม้มา หอมมะมี่ห่วยห่วย ย่างเฮามาเบิ่งคือๆ ย่างเฮามาเบิ่งคือๆ ผัดมะมี่หนังสุกเด้อจ้าพี่น้อง สีมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี เพ้อเลยอยากกินมะมี่หนังสุก เพ้อมาเฮือนสาวภูไทน้อยเด้อจ้า เดี๋ยวสาวภูไทน้อยสิทำการตัดมะมี่แล้วเด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้า เรียบร้อยจ้า ยางย้อยสดๆ รับประกันความแซ่บเลยเด้อจ้า ต้นนี้ แซ่บอีหลีจ้าพี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับสาวภูไทน้อย พากินพาม่วน ทักทายกันในมื้อวันเสาร์เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวภูไทน้อยสิโซนมากิน โซนมากินแจ่ว แจ่วน้ำปลาหวาน แจ่วน้ำปลาหวาน มะเตวดิบ เซอหัวหอม เหนียวตึ้งตึ้งเด้อจ้าพี่น้อง มาจ้ะ มากินเป็นหมู่สาวภูไทน้อยเด้อจ้า อันนี้ก็สิเป็นมะม่วง มะม่วง มะม่วงแก้ว มะม่วงใหญ่เฮาเปรี้ยวสุดๆ เลย เผ็ด เผ็ดแจ่วมะม่วง แล้วก็สิมาตามด้วยมะมี่ มะมี่หนังกบอยู่หน้าบ้านนี่เด้อจ้าพี่น้อง มาจ้า บัดนี้ มากินแจ่ว มากินมะมี่ เป็นหมู่สาวภูไทน้อยเด้อจ้า มาจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้อง กลมกล่อม กลมกล่อมพี่น้อง กลมกล่อมหวานหอม หอมมะเตวดิบ เด็กน้อยก็กินได้ เพราะว่ามันมีเผ็ดไปเลย มึงวันก็ได้ ถ้าผู้ใหญ่กินนี่ คุยมะเตวเซอร์เนี่ย อะไรความไปเลยพี่น้อง หอมมะเตว หอมมะเตวดิบ คุยหัวหอมพี่น้อง อุ้ย แซ่บหลายพี่น้อง คุยมะเตวดิบพี่น้อง ของเพิ่มจองมะหมี่ มะหมี่ก็จะผูใหญ่ๆ เด้อ มะหมี่หนังของแท้ผูใหญ่ๆ กลางมีหลาย แซ่บแจ่ว เนาะ โอ้ย มะเตี๋ยวแน่หอมหัวใหญ่แน่ ของเพื่อนอะไรคือมะเตี๋ยว แบบค่ะ อุ้ยมะเตี๋ยวเสื้อ มะเตี๋ยวสดนี่มันสีหอมเลยพี่น้อง มันสีหอมห้วยห้วย เข้ากัน มะเตี๋ยวสดก็หอม เครื่องหอมเนี่ยเข้ากัน ถือสูตรแล้วพี่น้อง เผ็ดแต่กินไม่มีฮะ ก็แซ่บหวาน กินกับข้าวด้วยเนาะ เผ็ด ลมเอาหัวแล้วพี่น้อง ทั้งแห้งเผ็ดแห้งแซ่บ แห้งเผ็ดแห้งแซ่บพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสาวภูไทน้อย พากินพาม่วนลูกหลานผู้ไทยแท้ๆนำแน่เด้อจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง